ภาวะนิ้วเกินมักจะถูกเข้าใจว่าเป็นความพิการของร่างกายที่มีลักษณะนิ้วมือหรือนิ้วเท้างอกออกมาเกินจำนวนปกติ ซึ่งสามารถพบได้บ่อยครั้งในอัตราส่วน 1 ใน 500 คน จากที่ผ่านมามีความเชื่อกันว่านิ้วที่ 6 หรือจำนวนนิ้วที่มากกว่านี้ไม่มีประโยชน์ ทั้งยังจะขัดขวางการทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน ผลการศึกษาล่าสุดของทีมนักวิจัยวิทยาศาสตร์จาก Imperial College London ตีพิมพ์ในวารสาร Nature Communication พบว่านิ้วที่เกินมานั้นสามารถช่วยให้ทำกิจกรรมต่างๆได้คล่องแคล่วมากขึ้น โดยไม่เป็นภาระต่อกระดูกและกล้ามเนื้อของนิ้วปกติ อีกทั้งไม่สร้างความสับสนต่อการทำงานของสมองอย่างที่แพทย์เคยคาดการไว้ มีการติดตามศึกษาแม่วัย 52 ปีและลูกชายวัย 17 ปีคู่หนึ่ง มีนิ้วมือนิ้วเท้าจำนวนข้างละ 6 นิ้วโดยกำเนิด โดยนิ้วที่เกินออกมางอกอยู่ระหว่างนิ้วโป้งและนิ้วชี้ ผู้วิจัยพบว่าสองแม่ลูกสามารถใช้มือทำงานต่างๆ ที่มีความซับซ้อนได้อย่างคล่องแคล่ว แม้แต่ผูกเชือกรองเท้าด้วยมือข้างเดียวก็ทำได้อย่างง่ายดาย พวกเขาสามารถพับกระดาษ พิมพ์ข้อความในโทรศัพท์มือถือ หรือเล่นวิดีโอเกมที่ออกแบบให้มีอุปสรรคขัดขวางเป็นพิเศษได้ดีกว่าคนอื่น มีการสแกนสมองของสองแม่ลูกขณะทำงานที่ได้รับมอบหมาย พบว่าสมองทำงานหนักกว่าปกติ แต่ไม่ถึงระดับที่เป็นภาระหนัก หรือสร้างความสับสนด้านการใช้ความคิด ทั้งยังพบว่าสมองได้พัฒนาส่วนควบคุมการใช้นิ้วที่ 6 ขึ้นมาโดยเฉพาะด้วย ส่วนผลการวิเคราะห์โครงสร้างของนิ้วที่เกิดมานั้น พบว่าประกอบด้วยกระดูก 3 ชิ้น เหมือนนิ้วทั่วไป มีกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นเป็นของตนเอง ทั้งยังเคลื่อนไหวแยกเป็นอิสระจากนิ้วอื่นได้คล้ายกับนิ้วโป้ง แต่เดิมแพทย์นั้นถือว่าการมีนิ้วเกินเป็นความพิการแต่กำเนิด แต่มักจะพิจารณาให้ตัดทิ้ง หลังทารกมีนิ้วเกิน คลอดออกมาได้ไม่นานนัก แต่ผลการศึกษาล่าสุดนี้อาจเป็นเครื่องยืนยันได้ว่า แพทย์ควรจะรักษานิ้วเกินที่มีลักษณะสมบูรณ์แข็งแรงเอาไว้กับตัวทารกก่อน เพราะน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าโทษในอนาคต อย่างไรก็ตามในกรณีนิ้วเกินมีลักษณะบกพร่อง และเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่ เช่นมีขนาดเล็กเหมือนติ่งเนื้อหรืออ่อนแรง แพทย์อาจยังต้องพิจารณาตัดทิ้งอยู่เช่นเดิม โดยการผ่าตัดประเภทนี้นับว่ายุ่งยากซับซ้อนพอสมควร เพราะไม่สามารถตัดนิ้วที่เกินมาทิ้งไปเฉยๆ แต่จะต้องปรับแต่งโครงสร้างของมือไม่ว่าจะเป็นกระดูกเส้นเอ็น หรือกล้ามเนื้อที่สัมพันธ์กันทั้งหมดด้วย